ครับ
อะไรเยอะมากนะคะโอ้โหมาทุกคนเลยมาลัย
ขอบคุณครับ เอาต่อเลยต่อเลยต่อเลย เอาต่อต่อ เอาแต่เลยแต่ เอาละขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะขายเจ็บเหรอ รู้ว่าฉันชอบจะทำยังไงให้รู้ความในโดยไม่ต้องตอบว่ารักว่าชอบถ้าหากรักให้ฉันจะทำยังไง จะทำยังไงกันดี
สาว
ให้มีเพียง
เขิน
และเธอ จะทำยังไงดีนะ
ทำวะ
จะให้เธอสบายใจ
อ่าลูกชาย เอ้ยน่ารัก
จ้องตาและภาพความใน จะทำยังไงยังไงให้เธอ
จะมีพวงเล็กพวงน้อยกุหลาบนิดๆหน่อยๆเยอะแยะไปหมด
แต่งเป็นเจ้าสาวเลย และยิ้มให้
เออ
ไม่เห็นมีแวว
เนี่ยยังจะมีพวงเล็กพวงน้อย
เปิดเผยหน้าตาก็เห็นและหุ่นทรงก็เห็
ส่งก็เห็น
นไม่เห็นตื่นเต้นเลยแค่เชย ก็ปรีลูกเธอถึงเมื่อยังเธอ
เขาอยู่บ้าน
จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ
กล้องสั่น
จะให้เธอร่วมชายหา
ใช้มือถือไม่ได้ใช้ขาตั้งเนี่ยขาตั้งมีก็ไม่ใช้
กุหลาบที่สุด ยอมอายยอมให้ประจา
บอกทุกอย่างเลยนะก่อนมา
น ตะโกน
ไอ้ที่พี่ว่าให้ถาม
ฉันรักตายอยากจะหาแต่เธอ
น้องไผ่น้องเพลงน่ารักขอบคุณนะคะ ป้าปุ๊นะคะ <laughs> ถ่ายรูปถ่ายรูปเออ
จ้องตาก็แล้วและยิ้มให้ก็แล้วอย่าสั่นอย่าสั่นไม่มีแววรักเปิดเผยอาจารย์ตาก็เห็น หุ่นทรงก็เห็น ไม่เห็นเธอตื่นเต้นและเห็นแต่เฉยทำดีลูกเธอซึมเมื่อยังเคยโธ่เอ้ย จะทำยังไงดีนะ ให้เธอตอบรักฉันมา จะทำยังไงดีนะ ให้เธอร่วมชายคาบ้า
อ้าวเหรอ
นจนนาทีสุดท้ายยอมให้ยอมให้รัก
รถมันติด ฝนตกรถมันติดนะคะ
หากฉันลำบากอยากแต่งงานกับเธอ
เอามือด้วย
อยากแต่งงานกับเธอ อยากแต่งงานกับเธอ
อีกดอกนึงใส่เลยเออ จะได้รอบเดียว
ขอบคุณครับ
หมดไหมกุหลาบหมื่นนึงใส่หมดยังคะ
มาแล้วก็อยู่มาต่อเลยครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะสวัสดีทุกทุกท่านนะคะ
มาต่อเลยฮะ
ตอนนี้นะคะ แม่แม่แม่ก็ข้าวข้าวต้มมัดได้เลยนะคะ ฝน
อารมณ์ดีอารมณ์ดี
ฝนตกก็ไม่ได้ถ่ายรูปข้างนอกเลย
ครับ ขอบคุณครับ
พ้นคอ
อ่า
มาลัยบางกะปิขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอามาลัยออนไลน์ไปขึ้นนะคะ
มาสิมามาสิมามาสิควันตามาเป็นแม่บ้าน หากมีลูกชายจะส่งไปเรียนเป็นนายทหารหากมีลูกสาวจะให้เรียนพยาบาลเมื่อเจ็บป่วยพลันจะได้มาช่วยรักษา บ้านพี่ขาดคนหุงข้าวอยากให้เจ้ามาช่วยหุงช่วยหา
แม่อ้อยไม่มาเหรอ
พี่จะเป็นฝ่ายขาดทุนใจใช้นามสกุลโดยไม่คิดคุณค่า มารักพี่เถิดแม่ยอดชีวามาสิมาบอกแค่เดียวกัน ขอบคุณครับ อ่า
อะไรออนไลน์ขึ้นแล้วนะครับ
ขอบคุณครับ
เอาตามมาตามมาครับ
ขอบคุณครับ เมื่อไหร่จะกินเหล้า เปิดเพลง
เดี๋ยวแม่อังจะมอบมงกุฎแล้วก็ผีเสื้อของแม่นิตยามงกุฎของแม่แวว
หาคนเข้าไม่เจอซื้อเอาไหม ซื้อเอา
อ่าต่อไปนะคะพวงของผอนะคะ
ได้เสมอ หนูเพิ่งรู้ว่าเป็นพี่น้องกัน ใช่ หนูเพิ่งรู้นะ
แตกต่างกันมาก
แตกต่างกันเหรอก็แต่ละคนก็มี character ที่เป็นของตัวเองนะฮะ ขับรถสองแถวส่งแถวเรียลา
ส่งแอล เรียนละ
ขอบาร์โค้ดด้วย
ทุกคนคะตอนนี้ค่าข้าวต้มมัดได้ไปหนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยนะคะท่านใดอยากจะมอบนะคะแจ้งหน้าไลฟ์ได้เลยนะคะหรือทัก inbox มาได้เลยนะคะ
พี่น้องกัน เหมือนก็ได้ฮะ ใครสวยกว่าโอ้โหกินกันไม่ลง ขอบคุณครับ
อ่ะผอมอบแล้วนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
วันนี้อาจจะไม่นิ่งนะคะใช้มือถือไม่ได้ใช้ขาตั้งกล้องนะคะ
อีกสักเพลงนะครับ ได้ได้ครับขอบคุณครับ
คุณต้นกับคุณเอ๋นะคะสวยงาม
ขอบคุณครับ ขอบคุณผู้สร้างผู้สมด้วย นะคนละฝั่งนะ
คนละฝั่งคนละฝั่ง น้องน่ารักนะคะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะตอนนี้ได้ยอดหนึ่งหมื่นห้า
ขอบคุณครับ
พันแปดร้อยนะคะ
วันนี้ก็เป็นวันพิเศษอีกหนึ่งวันนะครับวันเกิดของตั้ม นะ
โย้ยวันเกิดตั้มด้วยอ่า
นะ ขอบคุณครับ นะ
วันเกิดน้องตั้มด้วยนะคะคุณเพื่อนนะคะ
ให้น้องเปาถ่ายรูปก่อนลูก
อ่าเชิญเพื่อนๆไป
อย่าวุ่นวายลูกอย่าวุ่นวายลูกอายเขาลูก โอเคครับ วันนี้ไม่เคยเห็นพี่ตุ้มเต้นจริงจังเลยหลังกล้อง
<laughs> โดนแล้วพี่ตุ้มโดนแล้ว
เป็นประจำนะวันนี้เพิ่งเห็นวันนี้เพิ่งเห็น เต้นกับพี่ใหญ่ด้วย พี่ใหญ่ถึงขั้นปวดหัวเลย
มองไม่เห็นพี่ตุ้มละมาลายบัง
ไม่ธรรมดาแล้ว พี่ใหญ่วาเลนไทน์ยังปวดหัว
ไร
พี่นา พี่ไม่ชินน่ะพี่ตุ้มเขาไม่ได้นี่นะทำไฮไลท์